สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้ก็พบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้ว วันนี้ก็มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมเป็นอะไรเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ คุณผู้ชม มันคือ power bank นะครับ power bank ที่มีสายในตัว แล้วก็ มีโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ได้แล้วก็เป็น fast charge หรือว่าชาร์จด่วนชาร์จเร็วนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูข้างในกัน ตัวนี้จะเป็นขนาด 20,000 มิลลิแอมป์ 20,000 มิลลิแอมป์มีคู่มือภาษาจีนมานะครับ ตรงนี้จะเป็น โซลาร์เซลล์สำหรับรับแสงอาทิตย์ จะมีสายชาร์จมาให้นะครับ ในตัวจะมีไมโคร แล้วก็ Type C แล้วก็เป็น iOS หรือว่า Android นะครับ มีพร้อมเลยนะครับ สายมีมาให้พร้อมเลยนะครับสำหรับ iPhone นะครับ แล้วก็ Android Type C แล้วก็ไมโคร ตรงนี้ จะมี Type C นะครับ แล้วก็ ไมโครมาให้นะครับ สำหรับ ชาร์จนะครับคุณผู้ชม ชาร์จกับไฟบ้านก็ได้ หรือพลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้ ตรงนี้จะเป็น USB ไฟออก สามารถนำสายชาร์จจากภายนอกมาเสียบใช้งานได้ ประมาณนี้ ขนาดเล็กกว่าฝ่ามือ ตรงนี้จะมีระดับแบตเตอรี่บอกเวลาชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ส่วนตรงนี้จะเป็นระดับแบตเตอรี่ ขึ้น เวลามีการชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้ก็จะกระพริบ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิด เวลาไม่ใช้งานก็จะปิดอัตโนมัติ เดี๋ยวลองเสียบ ดูว่าจะชาร์จได้ไหม ตอนนี้ไฟเต็มอยู่4ขีด นี่ชาร์จเข้านะครับคุณผู้ชม ชาร์จเข้า ใช้งานได้นะครับพูดง่ายๆว่าสามารถใช้งานได้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวไมโคร กันว่าสามารถใช้งานได้หรือไม่ ใช้งานได้ชาร์จเข้าปกติ มีสายในตัวขนาดเล็ก ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้ ตรงนี้มีไว้สำหรับชาร์จ หรือต่อกับสาย USB ได้ แขวนได้ ใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้นะครับ เพราะว่าขนาดมัน ถือว่าไม่ใหญ่มากนี่ครับคุณผู้ชม ใครที่สนใจ ผมจะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอ กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลย สินค้าเป็นสินค้าจาก TikTok นะครับ เป็นสินค้าจาก TikTok ส่งเร็วแพ็กเกจมาดีนะครับแพ็กเกจมาดีไม่มีเสียหายนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ มีข้อสงสัยอะไรสอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ 20,000 มิลลิแอมป์นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ 20,000 มิลลิแอมป์ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบา แต่ใช้งานได้นะครับ แต่ใช้งานได้ เดี๋ยวรอดูระยะยาว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ